สวัสดีครับ ผมช่างแป๊กนะครับ วันนี้ผมได้มาทำ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ พอมีพออยู่พอกินนะครับ ตาม ทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ ผมก็ได้ซื้อท่อมาท่อ ท่อซีเมนต์ แปดสิบ อะไรก็ไม่รู้ ลึกแปดสิบหรือยังไงก็ไม่รู้ ลึกกว้างแปดสิบ เนี่ยดูดูมาดูกันนะฮะ ผมซื้อมาสิบ สิบท่อหนึ่งสองสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ด้วยนะอันนี้ จะมาทดลองเลี้ยงเพิ่งเพิ่งเทเพิ่งเทปูนเสร็จใหม่ๆนะฮะ เพิ่งเทปูนเสร็จใหม่ๆหมาดๆเลยโอ้เหงื่อไหลยังยังไม่หายเลยนี่ เพิ่งเทเสร็จเททั้งวันเลย ครึ่งวันไม่ทั้งวันเท่าไหร่ <laughs> ก็มี ที่นิดหน่อย ก็เลย ปลูก อะไรไว้ เต็มไปหมด เลี้ยงไก่ แต่ เริ่มจะเริ่มทดลองเลี้ยงหอยนะครับผมก็เลย ถ่าย วิธีเทท่อให้ดูอันนี้ท่อเอามายังไม่เทก้นนะฮะ ยังไม่มีเขาเขาไม่ได้เทมาให้ครับอันนี้เอามาเทเทตูดเอง เทพื้นเองแล้วก็ใส่ ใส่ที่วาล์วปิดเปิดน้ำเอง น้ำเสียครับ น้ำเสียจะออกตรงนี้ เราจะเปิด แห้งดีหรือยังเนี่ย คงจะแห้งดีแล้วมั้งเนาะ ถ้าไม่แห้งก็คงได้ทำใหม่แล้วครับ นี่ครับ ท่อน้ำทิ้งท่อน้ำเสีย ซื้อมาตัวละสิบบาท สิบตัวร้อยหนึ่ง แต่ท่อพวกนี้ท่อละ มหาสารคามนะ แล้วก็แล้วแต่ที่นะฮะ อันนี้ซื้อมาท่อละร้อยสามสิบ มาเทก้นเองครับมาเทพื้น เทพื้นเอง ก็ เริ่มเริ่มวันนี้นะครับเทวันนี้พรุ่งนี้จะมาเติมน้ำแล้วก็เติมน้ำไว้ พอมันพื้นมันแห้งปุ๊บ พื้นมันแห้งวันนี้ยังไม่แห้งนะครับวันนี้ยังไม่แห้ง พรุ่งนี้พรุ่งนี้พื้นแห้งจะจะมา เอาน้ำใส่ให้เต็ม แล้วก็จะ เอา ต้นกล้วยนะครับมาหั่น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 ใส่ให้เต็มเพื่อ ลด กรดของปูนซีเมนต์ อย่าง วิดีโอที่ดูหลายๆมาจาก YouTube หลายๆคนหลายๆท่านมาฮะเขาบอกว่าให้ใส่เจ็ดวันผมก็จะ ผมมีเวลาเยอะครับเอาเอาแปดวันหรือสิบวันก็ได้ ก็จะเอาต้นกล้วยหมักไว้ก่อน สิบท่อลองลองดูสิบท่อ ก็คงจะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าหอยไม่ตายนะ ผมว่าลงอยู่นี้ได้สักร้อยท่อแล้วมั้งที่ตรงนี้ คงประมาณนั้นแหละฮะถ้าไม่ขี้เกียจนะ ถ้าถ้ามันรายได้ดี คงจะ เป็นร้อยท่อครับผมคิดว่าผมจะทำ อันนี้ดินจะจะเอานี่กองดินกองนี้ใส่ใส่ตูดมัน มีไก่ชนด้วยนะครับไก่ชนผมเลี้ยงไว้ฮะ ไม่ได้ชนนะครับ เป็นไก่บ้านเลย ไม่ได้ชน ตีอย่างเดียวไม่ได้ชน <laughs> พูดเล่นสนุกสนุกนะครับ เลี้ยงไก่ ท่อพวกนี้ก็ ตรงนี้ ถ้าซื้อมามันก็จะยาวเราก็มาตัด ตัดออกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ค่อยใส่ คลิปหน้าจะ ลงน้ำแล้วก็ หั่นกล้วยใส่ ใส่ท่อไว้นะครับดูที่ว่ามันจะลดกรดด่างอะไรไหม แล้วก็จะต่อไปก็จะ เอาดินใส่แล้วก็จะเอา ผักตบมาใส่เพื่อว่ามันจะ มีเอ่อมีลูกน้ำมาลอยอยู่ไหม แล้วก็จะทำหลังคาตรงนี้ ไม่ให้มันโดนแดดโดยตรงนะครับจะทำหลังคา หลังคากั้นไว้หน่อยห่างๆไว้หน่อยเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับแค่นี้นะครับคนที่ติดตามดู รอดูคลิปหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ